ครับผมนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับน้ำยา Superten นะครับล้างห้องเครื่องนี่ครับผม อ่าโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ก็นะครับฉีดไปเลยครับ เนี่ยครับห้องเครื่องนี้นะครับ เจ้าของก็บอกว่าไม่ได้ล้างมาหกปีนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมาลองน้ำยา Superten กันครับว่า ใช้น้ำยาตัวนี้แล้วมันจะสะอาดหรือเปล่านะครับผม เปลี่ยนหัวฉีดก่อน ก็ฉีดไปเลยครับ หัวฉีดสเปรย์ของเรานี้ปรับได้สองระดับนะครับผม มีแบบฉีด หัวฉีดแรงๆนะครับแล้วก็แบบหัวฉีดสเปรย์นะครับ ฉีดไปเลยครับ เห็นไหมครับอันนี้เริ่มน้ำยาเริ่มเอ่อทำการ นะครับเป็นฟองเห็นไหมฮะอันนี้มันจะกัดคราบแล้วนะครับผม นะครับผม ไหนเป็นคราบหนักๆนะครับฉีดไปเลยครับ ฉีดได้ทุกที่นะครับ ของบริเวณรถนะครับ น้ำยาตัวนี้ไม่กัดสีนะครับ ใช้ได้หมดครับ ฉีดให้ทั่วครับอยากให้ตรงไหนสะอาดนะครับก็ฉีดไปตรงนั้นนะครับผม โอเคครับ เนี่ยครับก็เดี๋ยวเราฉีดเสร็จแล้วนะครับ พอเราฉีดเสร็จแล้วเราทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะครับ อ่าโอเคครับผมก็นะครับผ่านไปแล้วสามนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการนี่ครับใช้แปรง <laughs> แปรงน่ารักนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาลองขัดตัวนี้ให้ดูครับว่ามันออกหรือเปล่านะครับผม เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ถ้าใครมีแปรงใหญ่นะครับก็จะดีเลยครับ แต่นี้ผมมีแปรงอันเล็กนะครับก็ใช้ไปตามที่มีนะครับผม เนี่ยครับ ใครมีแปรงอันใหญ่นี่ใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นคราบสนิมนะครับเนี่ย นะ เนี่ยใครมีแปรงใหญ่นี่ขัดออกสบายเลยครับ นี่ครับ นะครับดูนะฮะเนี่ยครับ ออกง่ายๆครับผม นะครับ เห็นไหมครับขัดนิดเดียวครับออกหมดนะครับ นะครับ กล้องมาตรงนี้นะครับนี่ครับอันนี้คราบจะหนักนิดนึงนะครับเนี่ยดูนะครับ เนี่ย เนี่ยครับใครมีแปรงหนาๆนะครับ แปรงหัวแปรงแข็งๆนะครับเนี่ยครับเช็ดออกแน่นอนครับ
สนิมหลุดหมดเลยสนิม เนี่ย สนิมหลุด
เอานะครับผมนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราล้างจนห้องเครื่องของเราเนี่ยคิดว่าสะอาดแล้วก็เราพอใจแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับนี่ครับ ล้าง ตามด้วยน้ำเปล่านะครับผม เนี่ยครับล้างไปเลยครับน้ำยาโดนตรงไหนก็ล้างตรงนั้นนะครับ ผมแนะนำนะครับล้างออกให้หมดนะครับ ล้างสักประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับเอาน้ำยาออกให้หมดนะครับผม เนี่ยครับ ใครที่มีเครื่องแรงดันน้ำนะครับ อันนี้ก็จะดีด้วยนะครับจะดีมากๆเลยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ครับ
ล้างหมดแล้วครับ
ย้ำนะครับผมแนะนำให้ล้าง สองถึงสาม รอบนะครับผม นี่ครับ ก็แค่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ เป็นอันเสร็จพิธีครับผม เป็นไงครับ นี่ครับ Superten ครับน้ำยาขจัดคราบอเนกประสงค์ครับฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ